こんにちは สวัสดีค่ะ ฮารุกะมาแล้วค่ะ วันนี้ฮารุกะจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับวัฒนธรรมการต้อนรับแขกแบบ おもてなし ของชาวญี่ปุ่นต่อจาก EP เมื่อวานกันค่ะ คำว่า おもてなし นั้นย่อมาจากคำว่า โอโมเตอุรานาชิ โดยมาจากคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นรวมกัน3คำ นั่นก็คือคำว่า โอโมเตะ ที่แปลว่าข้างหน้า อุระ ที่แปลว่าข้างหลัง และคำว่านาชิ ที่แปลว่าไม่มี ดังนั้นแล้ว หากแปลตามความหมายในภาษาญี่ปุ่นก็จะหมายถึง ไม่มีข้างหน้าข้างหลัง หรือการต้อนรับที่ไม่มีข้างหน้าข้างหลัง ฟังดูแล้วอาจเข้าใจยากกันใช่ไหมล่ะคะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮารุกะจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันใหม่นะ มาตานี่ ประกาศประกาศ ฮารุกะมี Open Chat แล้วนะ เข้ามาพูดคุยหรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสาขาการจัดการการท่องเที่ยว และการบริการเชิงนวัตกรรมได้เลย พี่ๆแอดมินใจดีทุกคนนะ